สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิป Angel Thip นะคะ มีสุข ในช่อง Angel Thip Mesukh วันนี้พาเพื่อนๆ มาถวายเพลกันค่ะ ได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้เราอยู่กับสามสาวนะคะ <laughs> สามสาว
สามสาวเหลือน้อย
สามสาวเหลือหน่อย
อายุมากกว่าชีวิตเหลือน้อย
<laughs> นี่ได้บุญเยอะนะคะ นี่แม่ออกนะคะที่วัด ทิปเอาอะไรมาบ้าง ก็มีข้าวเหนียวไก่อะค่ะ ข้าวเหนียวไก่ทอด
นี่อาหารอีสานของเรา
ข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะแล้วก็มี
อาหารอีสาน
แจ่วค่ะ แจ่วตาแดงจริงๆจริงๆเลยค่ะ
อืม
ตาแดง มี นี่ทิปจะไม่อดอะไรนะผัก สะเดาค่ะ <laughs> ทิปตุนเสบียงทิปไว้แล้วนะคะ สะเดา มีไข่ต้ม ไข่ต้ม2ฟอง อะไรอีก มีกล้วยมะม่วงสุกค่ะ แล้วก็เมลอน เมลอน อะไรนะ เมลอนไข่มุก เล็กๆ แต่ว่าเนื้อหนาเนื้อแน่นมากค่ะทุกคน หวานอร่อยมากเลย
อร่อยอร่อยลูกใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ ใช่ อร่อยมากเลย เอามาใส่ ซื้อมา10ลูก ใส่บาตรไป น่าจะ 5-6 ลูก นี่แหละนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ เพื่อนๆทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันว่าทำอะไร
หลานหลาน
นี่นะคะ กำลังเข้าพาเข้าห้องปาดนะคะ <laughs> ห้องปาด <laughs> มีแตงโม กำลังรอคอยการปาดนะคะ
คำว่าป่านี้อยู่ต่างประเทศเลยบอกเลย
อยู่ประเทศลาวค่ะ ห้องปาด เข้าห้องผ่าตัด <laughs> นี่เตรียมรอผ่านะคะ <laughs> อันนี้แกงสายบัวค่ะเพื่อนๆ แม่ออกแกงสายบัวค่ะ อันนี้น้ำพริกอ่องค่ะทุกคน นี่น้ำพริกอ่องนะคะ นี่กำลังมาข้าวนะคะ
สายข้าวสายข้าว
น่สายข้าวมาข้าว
มาเขานะคือมาข้าวสารอันนี้ทรายเขาอันนี้หนึ่งซุกแล้วเฮินทรายเขา
เอาเหรอคะ อ๋อ ทรายข้าวโอ้
จ้า
นะคะ <laughs> เรียกผิดนะ
ขันข้าวสารเฮาแช่เขาคือให้มาเขาจ้า
อ๋อ
จำไว้นะคะ
เนื้อมันหนาจริงๆอย่างเนาะ
เดี๋ยวไปเรียกที่อื่น
<laughs> กับ เรียกผิดค่ะ เรียกผิด
เรียกผิดค่ะ ทรายเขา
อันนี้เรียกทรายข้าว
ทรายเขาค่ะ
อ๋อ ทรายข้าวเด้อพี่น้อง
จ้า
บ่แม่นมาข้าวเด้อค่ะ จำผิดนะคะ
จำผิดจะไม่ค่อยเล่นใส่มันบ่เหนียวใส่มันเบิดอาย
<laughs>
มันจังบ่เขาจังบ่แฉะ
นี่แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวของเรามาสมทบด้วย
จ้า
ก่อน
บางคนบ่จักเขาเจ้าก็เทออกอันนั้นแล้วโศกๆแล้วตักใส่กล่องเลยมันก็แฉะ
เขาเกลี่ยใส่เลย
เกลี่ยใส่เลย
ม้วนๆใส่
แต่ว่ามันจั่งฮ้อนแต่ว่ามันแฉะ ติดมือเวลาเฮากิน
วิธีการทำข้าวเหนียวอย่างถูกวิธีค่ะ <laughs> เราจะได้บุญด้วย แล้วเราก็จะได้ความรู้ในการแบบทำข้าวเหนียวด้วยนะคะเพื่อนๆ
ปั้นข้าวกันดี
<laughs>
แต่เขามาใส่กล่องลูก
สนุกไหม สนุกไหม <laughs> นอนกินคันหลังเหรอลูก